วันนี้เราจะมากด rank กันมาดูกันว่า rank ผมจะขึ้นหรือจะร่วงไปกันเลย ในครั้งนี้ผมได้เลือกเป็นริกเตอร์และฝั่งเราก็ได้เอาตัวล็อกมา2ตัวและโคตรดีเลย ในตอนนี้เราได้ชนเลนกับเจ้าลินจ๋อหน้าแดงนะครับมังนะแต่แบรนด์เรากลายเป็น first blood ไปแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่เห็นลิงเลยครับเดี๋ยวเราเคลียร์ creep กันก่อนแล้วหลังจากเคลียร์ creep จนจะเสร็จก็เห็นลิงวิ่งออกจากพุ่มนะครับ creep กองที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เราคิดได้เวล4แล้วเดี๋ยวเรา ลงไปดู Dark Slayer กันหน่อยละกันนะเราวิ่งแอบมาในพุ่มผมก็เห็นนาคอสกำลังตี Dark Slayer อยู่เปิดด้วย skill 1แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ฝั่งป่าเราก็ได้ลาดมาแล้วผมก็ได้เกิด ulti แล้วก็สามารถ เก็บ kill ลิงทั้งสองพวก2ตัวไปได้นะครับ ไม่ใช่หรอก mage มันได้ kill พอดีผมเป็น assist นะ หลังจากผมเคลียร์ร่างเสร็จก็วิ่งขึ้นมาดูบนนะครับ มาเคลียร์ creep แล้วเปิด ulti เข้าจะยัดหน้าลิงนะครับ แล้วก็พุ่งอัดหน้าแล้วก็ทำการกด skill 2แล้วลิงก็พุ่งเข้าไปเอาเลือดก่อนเลยนะครับ และตอนนี้เขากำลังจะวิ่งไล่ตามและเรามานะครับ แล้วนาคอสก็วิ่งมา เอ๊ะก็ skill มาเติมนะครับ และตอนนี้เขาน่าจะเข้ามาล้วงผมในป้อม แล้วเขามาปาดผมทีหนึ่งกด skill 2แล้วก็ skill งัดขึ้น แล้วก็หลบ flicker ไปได้นะครับ ตอนนี้ เหมือนเขากำลังจะเอาป้อมของผมนะ แต่ผมจากการคาดเดาแล้วเขาน่าจะมาเอาผมแน่นอนและเขาก็มาจริง ๆ ด้วย และผมยังดันงัดวืดนะครับ ถ้างัดไม่วืดคือได้ kill 2ตัวเลย ตอนนี้ผมกำลังแงะป้อมบนเขาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเวลา 9 นาทีนะครับสำหรับเกมนี้นาตาย่ามาเคลียร์เลนก่อนที่ผมจะเอาป้อมได้นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ดักอยู่รอเขาเข้าพุ่มนะพอดีจะล้วงเขาแต่เขาไปทางหนึ่งเนาะ และผมก็ได้วิ่งกลับมาแงะป้อมบนเขาจนสำเร็จนะครับ ตอนนี้เรากำลังโดนตืบนะครับ แล้วผมกับลูกก็กำลังจะเติม แต่ผมเลือกที่จะหันหลังกลับและลูกเขาก็วิ่งกลับมาเหมือนกันนะครับ พอดีไหมส้นตีนมันเยอะไปหน่อย ตัดมาที่ตอนนี้กำลังเป็นเวลา 11 นาทีเกือบ 12 นาทีนะ ผมลองเคลียร์ creep เลนล่าง แล้วก็เข้ามาดักพุ่มนะเผื่อฝั่งตรงข้ามเขามานะ ผมจะดักนั่นไงมาแล้ว แล้วผมเปิด ulti แล้วก็ยัดเข้าไป skill 1 skill 2แล้วกดดาบ Z แล้วก็เก็บ kill นาตาย่าไว้ได้นะครับ ตอนนี้นาคอสกำลังจะมาล้วงผมนะครับ แล้วผม skill 1ถอยนะครับ แล้วก็กด skill 2หลบแล้วเลือดเด้งขึ้นมา 1,000นะครับ อยู่ในพุ่ม และ skill cooldown ไม่ทันก็ตายเลย ตอนนี้เป็นเวลา 13 นาทีนะครับ ผมกลับขึ้นมาเคลียร์บนอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากเคลียร์ creep รถถังได้ก็เข้าหลบในพุ่มนะครับ เหมือนเจอลิงครับ เปิด ulti กด skill 2ยัดเป็นไง กู flicker ออก เป็นไง เป็นไง กูตาย ตัดมาที่ 17 นาทีนะครับ ฝั่งผมได้ Dark Slayer ก็กำลังรวมตัวกันจะขึ้นบ้านเนาะ ก็ดูภาพเอาละกันนะ ฝั่งผมอารัมเข้าไปล็อกไม่ถึงแล้วก็โดนลิงทุบตายนะครับเอเลเตอร์ล็อกไปแล้วก็เก็บ kill ได้หนึ่งตัว แล้วผม skill เข้าไปนะครับ กดดาบ Z ออกมา และฝั่งเขาก็กำลังตามมานะครับ ส่วนแวนกับผมเนี่ย ผมก็ไป warp นะครับ พอดีนาคอสแม่งแงะบ้านกูอยู่ หลังจาก warp มาถึงบ้านก็รีบกด ulti เคลียร์ creep นะครับ แล้วเข้าไปเอานาคอสนะครับ นี่ skill กูถึงและนาคอสได้เสียเคียวนะครับ แล้วผมจิ้มตายไปเลย ผมที่กำลังดักกลางอยู่นั้นก็เห็นเอลสูกำลังมาหลอย creep นะผมก็กด ulti เข้าไปและเขาก็ได้ flicker ออกจากผมนะพอดีระยะไกลไปหน่อยก็เลยมาเคลียร์ creep แทนแล้วกันนะ ตัดมาที่เกมตอนนี้ 20 นาทีครับเพื่อนผมอยู่ ตรงบ้านศัตรูนะเหมือนรวมตัวกันจะขึ้นบ้านแล้วเนาะแต่ผมมาเคลียร์ล่างนะเพื่อได้ความได้เปรียบในการโจมตีป้อมและตอนนี้เพื่อนเราก็เข้าไปเอาแล้วนะครับอยู่หน้าป้อมส่วนผมเนี่ยเหรอเคลียร์ creep รอนะครับเพื่อเราจะได้เปรียบในการดันป้อมเนาะแต่ทำไม damage กูเบาจังเลยตอนนี้ลูกเราก็สู้เรียบร้อยนะครับ ส่วนผมเคลียร์ creep อยู่กำลังจะเดินเติมขึ้นไปครับแล้วพอมาเติมนาคอสก็เข้ามาแล้วเป็นไงอเลสเตอร์เรา flick ออกนะครับแล้วเราก็ได้ป้อมกลางมาหนึ่งป้อม เสร็จแล้วลูกเราก็อยู่ฝั่งบนจะสู้กับนาตยานะผมเปิด ulti ทำไมก็ไม่รู้แล้วจะเข้าไปนาคอสกับลิงนะครับแต่ก็ไม่ได้ก็เลยต้องถอยออกมาก่อน ส่วนลูกเรามีของแล้วก็ห้าวเข้าไปเอลสูนะครับตอนนี้ก็สู้กับลิงนะครับแล้วก็กำลิงก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนาคอสก็กำลังจะตายแต่ลูกเขาดันตายก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็เหลือ mage กันบ้านอยู่คนเดียวนะครับฝั่งผมก็กำลังดันป้อมได้ป้อมมา3ทางแล้วเหลือนาคอสกับนาตยานะครับตอนนี้เหมือนเราเหลือฝั่งตัวล็อก2คนนะครับแล้วก็ นาตยเอ้ยอะไรวะอารามล็อก นาคอสได้แล้วนะผมก็ได้ตายนะครับส่วนนาคอสก็อยู่ข้างล่างผมได้ตายลงอารามกับนาตยเออารามกับอเลสเตอร์ก็ อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็โดน นาคอสกลับมาล้วงนะครับแล้วก็ผมเป็นคนเก็บ kill มาได้นะครับ kill นาคอสตอนนี้บ้านนาตยาเลือดลดไปเหลือครึ่งแล้วผมมาตีบ้านนะครับกด skill 2ป้องกัน damage เสร็จแล้วตีบ้านแงะบ้านกูตายก่อนชิบหายและนี่คือภาพหลังจากที่ผมตายตอนนี้ป้อมเขาเหลือประมาณ600กว่าๆนะก็900แหละ creep ก็ถาโถมเข้ามานะครับ3ทางเลยและเหมือนเขาจะเคลียร์ไม่ทันนะครับแต่ creep มันตีคนเนาะมันไม่ตีบ้านถ้าตีบ้านนี่คือแตกไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ไม่แตกครับเขากันทันตัดมาที่เกม 22 นาทีนะผมเห็นเอลสูแล้วผมก็ได้ต่อ combo skill เข้าไปลวงเขานะครับแล้วก็ได้ kill เอลสูมาอย่าง easy และเลเตอร์ผมก็ flicker จะเข้ามาล็อก เอลสูนะครับและเอลสูแล้วโดนผมเก็บ kill ตายไปก่อนนะครับตอนนี้เลเตอร์ผมได้วาง skill เข้าไปแล้วก็มาแล้วครับเลเตอร์ล็อกครับผม skill เข้าไปโดนอลิส ไออะไรนะดักแล้วก็ ตายไปแล้วนะครับโดน stun เนาะ ไอหลุดไปเลยแล้วตอนนี้เขาก็ได้ตายผมเนาะพอดีมีเอฟเฟกต์ของ Dark Slayer ก็เลยตายไปตอนนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งมาตรงนี้นะครับเพื่อเจ้า Dark กัน แต่ผมเห็นอลิสอยู่ผมก็เลยกด ulti flicker ไปแต่โดน stun เขาไปไกลก่อนแต่ระยะ ulti ผมเนาะก็ไกลโคตรเลยผมก็เลยมาเอาแท็บเอลสุดตรงนี้ออกนะครับแล้วเขาก็พิมพ์อะไรมาไม่รู้พิมพ์มาว่าไม่ไหวเนาะแล้ว creep เรา creep 3ตัว creep รถถังตัวใหญ่ๆของเราก็เข้าบ้านไปแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ไปเคลียร์ creep แต่ทำไมตอนนั้นไม่ตีบ้านไว้ชิบหายผมก็ได้กด ulti สู้กับลิงนะแล้วผมก็เป็นฝ่ายที่ตายรู้งี้กูตีบ้านดีกว่าชิบหายแต่ฝั่งเราได้ God Slayer อีกหนึ่งรอบก็พร้อมเตรียมตัวจะจบบ้านนะครับตอนนี้และเพื่อนผมก็ได้ขึ้นบ้านแล้วก็จบบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝั่งเราก็เป็นฝ่ายที่ชนะและผมก็ได้ดาวเพิ่มไป1ดาวนะครับ บาย มีแค่นี้แหละคลิปกู